บอส เริ่มเปลี่ยนไปในสายตาเพื่อนๆ เขาเงียบขึ้น ไม่ค่อยพูด และเอาแต่นั่งเหม่อมองมือถือด้วยแววตาแน่นิ่งทุกครั้งที่มีเสียงข้อความแจ้งเตือน เพื่อนๆสังเกตได้ชัดว่าช่วงหลังๆ บอสมักแอบออกไปเงียบๆโดยไม่บอกใคร ความจริงคือบอสหลงรักหญิงสาวคนหนึ่งอย่างหัวปักหัวปำ หญิงสาวที่เขาเจอระหว่างการทำงานในตัวเมือง เป็นพนักงานร้านเครื่องเขียน ใบหน้าสวยใสสะอาดตา สุภาพ ยิ้มหวาน แต่ไม่ว่าเขาจะพยายามพูดคุยหรือเอาใจอย่างไร เธอก็ไม่สนใจ จนกระทั่งคืนหนึ่ง ชื่อหนึ่งของใครบางคนก็ผุดขึ้นมาในหัวของบอส อาจารย์บอย หมอผี ผู้เคยทำพิธีกรรมในคืนหลอนที่ร้านขนมปัง น้ำมันพรายเหรอ อาจารย์บอยเลิกคิ้วหลังจากฟังคำขอของบอส ครับ แค่ให้เธอหันมามองผมบ้าง ผมไม่ได้คิดร้ายอะไร บอสพูดด้วยน้ำเสียงจริงจัง อาจารย์บอยนิ่งไปครู่หนึ่ง ก่อนจะพยักหน้า น้ำมันพราย มันไม่ได้อยู่กับใครง่ายๆหรอก ต้องไปเอามันมาจากเจ้าของเดิม หมายถึงคนตายนะ บอสชะงักเล็กน้อย แต่ยังพยักหน้ารับ และนั่นคือจุดเริ่มต้นที่พาเขาเข้าสู่ค่ำคืนที่ไม่ควรจดจำ อาจารย์บอยขับรถลัดเลาะเข้าไปในป่าลึก ก่อนจะจอดลงหน้าสุสานร้างเล็กๆ ที่แทบไม่มีใครรู้จัก เดินตามมา ห้ามพูด ห้ามหันหลังกลับ ห้ามคิดลบ อาจารย์บอยกำชับเสียงขรึม ท่ามกลางหมอกและเงาไม้ บอสเดินตามหลังอย่างกระวนกระวาย จนกระทั่งมาถึงหลุมศพหนึ่ง อาจารย์บอยเริ่มจุดธูป ท่องบทสวด และขุดเอาขวดเล็กๆ ที่มีน้ำมันสีเข้มอยู่ในกล่องไม้ที่ฝังไว้ ทันใดนั้นอากาศรอบตัวก็เย็นวาบอย่างรุนแรง เสียงฝีเท้าเบาๆดังจากข้างหลัง บอสค่อยๆหันไปมองและต้องผงะเมื่อเห็น หญิงสาวคนหนึ่งในชุดสีขาวเปื้อนดิน ผมยาวปกหน้า เดินลากเท้าเข้ามาหาเขา เสียงของเธอแหบพร่า นั่นของของฉัน เธอค่อยๆเงยหน้าขึ้น เผยใบหน้าสีขาวซีด ดวงตากลวงโบ น้ำตาไหลเป็นสีดำ บอสตัวสั่น รู้ทันทีว่าสิ่งที่อยู่ตรงหน้านั้นไม่ใช่คน หญิงสาวยกมือขึ้นช้าๆ ชี้ไปที่ขวดในมือของอาจารย์บอย พร้อมเปล่งเสียงกรีดร้องที่ทำเอาอากาศสั่นสะเทือนไปหมด หญิงสาวคนนั้นหยุดยืนห่างออกไปไม่ถึงสามเมตร ดวงตากลวงโบจ้องตรงมาที่บอส ขณะที่อากาศรอบตัวเริ่มหนาวเย็นลงผิดปกติอย่างชัด เสียงสวดของอาจารย์บอยเริ่มสั่นไหว คล้ายเขาเองเริ่มไม่มั่นใจในพิธี หญิงสาวค่อยๆเงยหน้าขึ้น ก่อนจะเอื้อมมือมา นิ้วที่ยาวซีดเหมือนถูกแช่น้ำอยู่หลายเดือน เธอชี้มาทางบอสแล้วพูดเสียงต่ำสนิทว่า ใครเอาของฉันไป ต้องเป็นของฉัน ทันใดนั้น เทียนทุกเล่มดับลง ลมแรงจัดจนพัดสายสิญจน์ปลิวว่อน เงาหญิงสาวพุ่งเข้าใส่บอสในพริบตา เสียงกรีดร้องแหลมเสียดเข้าไปในกะโหลก บอสทรุดตัวลงกับพื้น พยายามดิ้นหนีแต่เขาไม่ขยับ เงาดำของเธอค่อยๆปีนขึ้นไปบนตัวเขา ดวงตาว่างเปล่า ห่างจากใบหน้าของบอสเพียงไม่กี่นิ้ว อาจารย์บอยตะโกนสุดเสียง สวดบทนั้นเร็ว บทนั้นน่ะ ที่กูให้มึงมาจำได้ไหม บอสร้องบทสวดเสียงสั่น เสียงผีสาวกรีดร้องไปพร้อมๆกับบทสวด มือเธอที่เย็นเยียบเริ่มจะร้อนขึ้น ร้อนจนแสบผิว จากนั้นทุกอย่างก็หยุดลง อย่าลืม ทุกของที่ได้มา อาจจะต้องจ่ายในแบบของมัน นั่นคือสิ่งที่อาจารย์บอยพูด ก่อนที่บอสจะขอตัวกลับ เขากำขวดนั้นไว้แน่น โดยไม่รู้เลยว่า ราคาที่ต้องจ่ายมันเพิ่งจะเริ่มต้น